เป็นสื่อมวลชนนะฮะ ผมก็มีความรู้สึกว่าท่านอยากได้ข่าว แต่ว่า ข่าวที่จะให้ท่านเนี่ยมันคือวันนี้ครับเพราะว่ามันเป็นข่าวใหญ่ ระดับประเทศนะครับ ข่าวนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะให้ผู้ใหญ่คนนี้เนี่ยมาแถลงเอง เมื่อท่านเห็น เมื่อสื่อมวลชนเห็นท่านเนี่ยทุกคนก็ถึงบางอ้อว่าเป็นใคร นะครับตอนนี้ท่านอยู่โรงพยาบาลศิริราชครับท่านขอนัดเป็น สิบเอ็ดโมงครึ่ง เอ่อตลอดระยะเวลาเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย เอ่อสองสามวันเนี่ย มีคนวิพากษ์วิจารณ์ผมเยอะมาก มีทนายความก็มี แล้วก็มีทนายก็มี รวมถึงผู้สื่อข่าวบางสำนักหัวเราะเยาะเย้ย ดูถูก เหยียดหยาม ผมมากมาย รวมถึงพวกมือเร็วกว่าสมองนะไอ้พวกเกรียนคีย์บอร์ดทั้งหลายเนี่ย ก็เหมือนกัน ขณะที่ผมพูดอยู่เนี่ย ผมใช้อานาปานสติของหลวงตาสินทรัพย์ นะครับพูด ผมไม่ได้พูดแบบ น้ำท่วมทุ่งผักบุ้งหลงเหลงนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือ สิ่งที่ผมพูดเนี่ยคือความจริงเพราะอะไรครับแล้วแล้วมีทนายความคนหนึ่งครับ มาบอกว่าผมเนี่ยไม่ควรที่จะมาเป็นทนาย ควรที่จะไปอยู่วัดอยู่วา ผมก็ไม่รู้ว่าไม่ว่าจะเป็นไอ้คนที่พูดนี่แหละครับรวมถึง นักข่าวบางสำนักเนี่ย ปากของพวกมันเนี่ยไปกินหมาเน่าที่ไหนมาครับปากเหม็นมาก นะครับ พวกนี้เวลาตายไปเนี่ยตกนรกแล้วก็เป็นเปรตนะครับ คือฟังไม่ได้สับจับมาก็เลยก็พูดไปเรื่อยเลย นะฮะ แล้วก็ไม่ดูบริบทเลยว่าเอ้ยเราเป็นยังไง ครับอันแรกที่ผมจะพูดก็คือสิ่งที่บิ๊กโจ๊กเนี่ย พูดว่าผมยังไม่ได้แต่งตั้งทนายเลย ผมจะเล่าเรื่องให้ฟังแล้ววันนี้ผมจะบอกนะครับว่าใครเนี่ยอยู่ สั่งให้ผมห้ามพูด ตอนนี้ผมอยากจะบอกว่า ฮ่องเต้เปลี่ยนแล้วนะครับ ฮ่องเต้เปลี่ยนแล้วคือไม่ใช่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานแล้วครับ ตอนที่ผมยังลบอยู่เนี่ยยังเป็นสุรเชษฐ์หักพาน แต่ณวันนี้เวลานี้เนี่ย เปลี่ยนฮ่องเต้แล้วครับแล้วฮ่องเต้คนที่จะพูดเนี่ยเดี๋ยวจะมานี่แหละครับ แล้วก็ผมก็ทะลุทะลวงฮ่องเต้คนนี้ ยาก ไม่มีใครที่จะห้ามได้นะครับ วันจันทร์วันจันทร์ นะครับ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานโทรศัพท์มาหาผม บอกว่าให้ผมเป็นทนายช่วยเหลือเขาหน่อย ผมก็ถามว่าเรื่องอะไรเขาก็บอกเรื่องที่เป็นข้อพิพาทกันนี่แหละครับ เสร็จแล้วก็มีถึงลูกน้องด้วย ผม ไม่รู้จัก บิ๊กโจ๊กเป็นการส่วนตัวไม่เคยคุยกัน ผมยัง พรฟ้าท่านคงจำได้ แล้ว แล้วหน่วยงานทั้งสามหน่วยงานเนี่ยแพ้ผมด้วยนะครับ ก็คือสตช กระทรวงดิจิทัลและก็กองสลาก แพ้ผมสองครั้ง ผมก็เลยบอกให้ไปเรียนมาใหม่ผมยังว่าด้วยซ้ำไป เพราะนั้นบิ๊กโจ๊กเนี่ยไม่ได้อยู่ในสายตาผมเลยณเวลานั้นแต่เราทำงานเสร็จแล้วเสร็จเลยเราไม่ได้คิดอะไรมาก นะฮะเขาก็โทรศัพท์มาหาผม หลังจากนั้นแล้ววันพุธก็เจอกันนะครับนัดนัดคุย นัดคุยกันก่อนแล้วก็เจอเจอกัน แล้วเสร็จแล้วเราก็เลย นัดนักข่าวไปที่สโมสรตำรวจท่านลองนึกภาพไปดีนะครับ เราก็ผมก็ให้สัมภาษณ์ กับทุกคน รวมถึงตัวของบิ๊กโจ๊กด้วย นะฮะเขาก็ให้สัมภาษณ์ว่าให้ทนายอนันตชัยเป็นคนจัดการ เห็นไหมครับ แล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยมีพี่น้องสื่อมวลชนไปรอผมอยู่ที่หน้าบ้าน ผมไปออกรายการโหนกระแส แล้วมีคนอยากจะ สัมภาษณ์ น้องๆที่เป็นตำรวจแปดนาย แล้วจะให้ผมทำยังไงครับ น้องๆเข้ามา น้องๆเข้ามาอยู่หน้าบ้านผมเต็มเลย รอกันเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยครับ ผมก็เลยบอกกับ บิ๊กโจ๊กว่าเนี่ยน้องนักข่าวเขามา อยากจะได้ข่าวอยากจะได้ข่าวจากแปดคน ซึ่งผมก็ไม่อยากเปิดนะครับ ไม่อยากเปิดแต่ว่าเมื่อน้องๆอยากได้ข่าวผมก็จัดให้ ผมก็เลยคุยกับบิ๊กโจ๊กว่า เออ ให้ช่วยมาหน่อยได้ไหม เนื่องจากน้องๆนี่เขาอยากได้ข่าวเขาอยากเห็นหน้าเห็นตาตำรวจทั้งแปดนาย มีนักข่าวสำนักหนึ่งพูดถึงประเด็นนี้ครับ ว่าดูซิเอา ผู้ต้องหามามาโชว์ตัวเอามาประจาน ผมว่าไอ้คนสองคนเนี่ยนะที่มันพูดเนี่ย มันมันมโนไปหรือเปล่า เป็นคนที่ไม่รู้จักอะไรเลย นะครับเขาอยากได้ข่าวแล้วก็ออกมาให้ คุณไปย้อนดูเลยว่าเป็นใครสองคนเนี่ยนะครับเอาละ ผมก็เลยบอกกับเขาคำหนึ่งว่า เอ่อเวลาคุณไปจับเนี่ยคุณก็โชว์หน้าโชว์ตาแสดงผลงาน แต่เวลา คุณถูกจับคุณหลบหน้าหลบตาเอามาเอามาเปิดเผยต่อหน้าสื่อมวลชนเลย นะครับ นั่นแหละครับ เขาก็มาเห็นไหมครับพี่น้องนักข่าวเพื่อนๆเนี่ย ก็มานั่งรอจนกระทั่งถึงค่ำเลยอย่างที่เป็นข่าว นะครับ ถ้าผมไม่ได้เป็นทนาย ของบิ๊กโจ๊ก ไม่ได้เป็นทนายของน้องๆเขาเนี่ยทุกคนจะมาเลยครับ ไอคนที่มันคิดนะมันก็ปัญญาอ่อนสิ้นดีนะ คือการเป็นทนายความเนี่ยผมอยากจะบอกว่าไม่จำเป็นที่จะต้องมีหนังสือแต่งตั้งทนายความครับ การจะแต่งตั้งทนายความเนี่ยมันต้องอยู่บนศาลเขาเรียกใบแต่งทนายความ ส่วนการที่บิ๊กโจ๊กมาหาเราเนี่ยผมก็เป็นทนายความก็ให้คำปรึกษาในฐานะที่เป็นทนายความและนักกฎหมาย มันก็เอาใหญ่เลยไอ้ทนายคนนี้ก็พูดใหญ่ด่าผม นะ ด่าผมเยอะแยะเลยครับเห็นไหมพูดอย่างนู้นอย่างนี้ ไปนู่นเลยครับหาว่าเนี่ยผมมาโกหกตอแหลเอ้า อย่าลืมนะครับ ผมก็คือหมอหมอความไหมครับ ส่วนบิ๊กโจ๊กกับลูกน้องก็คือลูกความนะครับ เมื่อลูกความเนี่ยมาหาหมอความ ป่วยครับ เอ้าเราจะไม่ช่วยได้อย่างไรเราก็ต้องช่วยครับเขาหนีร้อนมาพึ่งเย็นณเวลานั้นเนี่ยกับณเวลานี้เนี่ยผมอยากให้พี่น้องสื่อมวลชนและประชาชนเนี่ยลองนึกดูครับ ว่าก่อนอนันตชัยจะเข้าไปในคดีบิ๊กโจ๊กเนี่ยกับพวกเนี่ย สถานการณ์เป็นอย่างไร คิดดูผมว่าคนที่มีสมองคิดได้ครับ แต่ณเวลานี้เนี่ยสถานการณ์คลี่คลาย นะครับทุกอย่างเป็นไป happy ending ครับ ผมจะไม่ใช่ทนายของบิ๊กโจ๊กเลยครับ ก็ถูกครับบิ๊กโจ๊กพูดถูกที่ว่ายังไม่ได้แต่งตั้ง ไม่ผิดครับแต่ว่านัยยะสำคัญในการบอกกล่าวด้วยวาจาผมเป็นทนายของบิ๊กโจ๊กแล้ว เป็นแล้วครับไม่ใช่ไม่เป็นไม่ไม่เป็นแล้วผมจะออกมา action ขนาดนี้ได้ยังไงแล้วก็หาว่าบิ๊กโจ๊กเทเขาไม่ได้เทผมครับ บิ๊กโจ๊กไม่ได้เทเราก็ยังคุยและสนทนากันอยู่เหมือนเดิมทุกอย่างเลยไม่มีอะไรปัญหาอะไรเลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอการเป็นทนายความเนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องทำใบแต่งตั้งทนายความหรอกครับ นี่ประเด็นที่หนึ่งนะครับ ประเด็นที่สอง มีไอ้ทนายนี่นะครับ มาบอกว่าผมเนี่ย ได้ มีมีการว่าจ้างผม เเป็นค่าว่าจ้างในการ เป็นทนายเนี่ยสิบล้าน แล้วผมได้มาห้าล้าน เนี่ยโอ้ยสาธุต่อหน้าฟ้าดินถ้าผมพูดผิดขอให้ตายโหงเลย ทุกวันนี้นะครับผมยังไม่ได้เงินสักบาทเลย เพราะอะไรครับ เขาหนีร้อนมาพึ่งเย็นและก่อนที่เขามาหาผมเออ คุณเซ็นสัญญาหน่อยสิอ่าคุณเอาบัตรเครดิตมาให้ผมหน่อยสิ มันทำได้เลยครับ ผมยังไม่ได้ตกลงค่าทนายความกับบิ๊กโจ๊กกับน้องๆเลยนะครับสักบาทเดียวไม่มีเลย มันพูดได้ยังไงเนี่ย เราก็ไม่เข้าใจนะครับและผมเสียหายนะครับ แค่ที่ว่าเอ้ยมึงมาเป็นทนายความแล้วมึงมารีดไถจากบิ๊กโจ๊กสิบล้านเอามาก่อนห้าล้านผมยังไม่ได้สักบาทเลยผมทำงานทุกวันน่ะยังยังไม่ได้ค่าแรงเลยครับแต่ผมก็ต้องได้ครับเพราะว่าไอ้นี้เราคุยกันภายหลังนะครับ เพราะฉะนั้นผมยังไม่ได้เงินเลยอย่ามาโน ไอ้คนคนนี้มันพูดไปเรื่อยเปื่อยครับไม่มีสาระ นะครับแล้วมีอีกคนหนึ่งเขาพูดจาโอ้ยเห็นมาห้าล้านก็รับลูกกันดีเหลือเกินแล้วก็มีไอ้นักข่าวอีกสองคนเนี่ยสำนักข่าวเนี่ยก็รับลูกโอ้โหพูดจาดูถูกเกียดหยามผมอ่ะแล้วมาบอกว่าเนี่ยผมมาไปอยู่วัด เนี่ยทำอยู่วัดเนี่ยคดีนี้ไม่ต้องทำหรอกผมอยากจะกราบเรียนนะครับ ผมเนี่ยนะครับเป็นประธานมูลที่ทนายกองทัพธรรม ช่วยเหลือพระภิกษุสงฆ์เนี่ยกว่าหกสิบคดีแล้วครับหกสิบเรื่อง ทุกวันนี้นะครับ ผมจัดโครงการถวายความรู้ เรื่องกฎหมายวิชาการแก่พระสังฆาธิการพระภิกษุสามเณรไวยาวัจกรกรรมการวัด และประชาชนทั่วไปเนี่ยนะครับทำมาสี่ครั้งแล้วครับมีพระภิกษุสงฆ์ที่ผมให้การถวายความรู้และทีมงานเนี่ย สามสี่ร้อยคนคุณไปดูในเพจสิครับ แล้วพระต่างๆที่ผมช่วยเนี่ย เยอะมากคุณก็เห็นผลงานผมหลวงปู่แสงวัดชลประทานหมอปลาเยอะไปหมดเลย ประธานโทษนะครับไม่ได้คิดเงินสักบาทเลย เงินเนี่ยไปถวายความรู้นี่ท่านรู้ไหมครับผมต้องจ่ายเงินจากบัญชีของผมเองเนี่ยแต่ละครั้งเนี่ยเป็นแสนนะครับ กับเรื่องที่บิ๊กโจ๊กเนี่ยเขามาหาขอความช่วยเหลือจากผมเนี่ยทำไมผมจะไม่ช่วยเขาล่ะครับกับพระผมยังช่วยเลย นะครับผมไม่ใช่คนแบบนั้น ไม่ใช่คนที่โอ้จะมาเอาเงินคนนู้นเมื่อเขาเดือดร้อนไม่ใช่นะครับอย่าไปคิด แล้วตอนนี้เนี่ย ผมมีหมวกอยู่สองใบ ใบแรกก็คืออาชีพทนายความเป็นทนายความมาสามสิบแปดปี ผ่านร้อนผ่านหนาวจนในที่สุดได้รับฉายาทนายกระดูกเหล็ก ผมเป็นคนตรงไปตรงมานะครับผมไม่เคยเลยนะครับ ที่จะทำความชั่ว ไม่มีตราบัดสัตว์ แล้วอีกหมวกใบหนึ่งคือผมเป็นประธานมูลที่ทนายกองทัพธรรม นะครับช่วยเหลือพระภิกษุสงฆ์สามเณรทั่วประเทศผมดูแลหนึ่งในสถาบันหลักของชาตินะครับในขณะที่องค์กรรัฐเนี่ยหลายหน่วยงานสู้ผมไม่ได้เลยคุณไปดูดิ คุณไปจัดทำสิคุณดูที่ว่ามูลนิธิทนายกองทัพธรรมเนี่ยไปทำอะไรไว้กับพระภิกษุสงฆ์บ้าง ให้มองครับผมไม่ได้อยู่วัด ไปกินข้าววัดไม่ใช่ผมช่วยพระศาสนาผมดูแลพระศาสนาแล้วผมถือว่าเนี่ยผมถือว่า มูลนิธิทนายกองทัพธรรมเป็นทหารเอกกองทัพธรรมของพระเจ้าอโศกมหาราชผมจึงสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์ใหญ่ที่สุดในโลกที่วัดพระนอนจักรีวรมหาวิหารไงครับ ผมกองทัพธรรมเหมือนท่าน เราเป็นคนตรงไปตรงมาครับไม่ใช่เป็นคนโหยตระบัดสัตว์อย่างนี้ไม่มีครับ ผมถือศีลห้าทุกวันทุกวันนี้ผมอาราธนาศีลห้าก่อนออกจากบ้านทุกวันโดยเฉพาะศีลข้อสี่ครับ มุสาและไอ้พวกที่มันพูดไอ้ผีเจาะปากมาพูดนี่แหละครับไอ้พวกนักข่าวไอ้สองตัวเนี่ยนะครับและอีกหนึ่งคนเนี่ยนะครับ มันพูดด่าผมเนี่ย ฮะ ผมอาราธนาศีลห้าทุกวันเลย ผมไม่ทำหรอกครับเรื่องชั่วๆอย่างเงี้ยฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือว่าการทำงานของผมเนี่ยตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง แล้วณวันนี้เนี่ยท่านดูสิครับสถานการณ์คลี่คลาย ทุกอย่างก็คลี่คลายไปหมดอ้าวประเด็นต่อไปนะครับมีคนถามผมว่า ใครเป็นคนห้ามไม่ให้บิ๊กโจ๊กเนี่ยกับผมเนี่ยออกสื่อ อยากรู้ไหมครับ อ่ามีคนในรัฐบาลครับ ใหญ่มาก ฮะ ผมรู้นะเป็นใครแต่ผมไม่เกลียดคุณ มาบอกบิ๊กโจ๊กว่าไม่ให้ผมสัมภาษณ์ ไม่ใช่ตำรวจนะครับไม่ใช่บิ๊กต่อด้วย มีคนในรัฐบาล บอกบิ๊กโจ๊กไม่ให้ทนายอนันต์ชัยสัมภาษณ์ แล้วให้หยุด คุณทำคุณห้ามคนอื่นได้ มีต่อซีรีส์นี้ ฮ่องเต้ผมอ่ะ ไม่มีสั่งถอยเหมือนบิ๊กโจ๊กหรอกครับไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ท่านอย่ามาถามผมนะว่าบิ๊กโจ๊กรู้เรื่องไหมไม่รู้เรื่องครับเพราะว่าตอนนี้ผมไม่ได้เป็นทนายของบิ๊กโจ๊กแล้ว นะครับไม่ได้เป็นแล้วครับ
พี่นันชัยคะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยได้เคลียร์ใจหรือว่าได้พูดคุยกับทางบิ๊กโจ๊กไหม
อ๋อไม่มีไม่มีอะไรกันเลยบิ๊กโจ๊กกับผมรักกันดี ครับผมเข้าใจเขาในหน้าที่การงานของบิ๊กโจ๊กเราเข้าใจคือเราต้องคิดนะครับว่า ไอ้ระบบราชการของตำรวจเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผมเนี่ย ทำงานในครั้งนี้เนี่ยเดี๋ยวท่านท่านผู้ใหญ่จะมาเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อองค์กรตำรวจแล้วที่ผมเขียนที่ผมพูดว่า นะฮะ เด็ดดอกไม้ดอกเดียวสะเทือนถึงดวงดาว หรือเด็ดดอกไม้ให้ดาวสะเทือน คุณรู้เปล่าว่าดาวนี่คือดาวอะไร ดาวบนบ่าไงครับ ใครมีดาวบนบ่าล่ะ ก็ตำรวจไง คือผมเป็นเป็นคนผมชอบเขียนนวนิยายว่างั้นเถอะ ผมนี่เป็นคนเขียนนวนิยายนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมโพสต์เนี่ยไม่ใช่ไม่มีสาระมีสาระต้องตีความให้ดีแล้วคุณจะรู้นี่ก็ตีความผิดได้หมด ดาวก็คือดาวบนบ่าไม่ใช่ดาวข้างบน นะครับ เนี่ยมันต้องให้เราอธิบายอีกนะครับแล้วก็อยากจะบอกว่าวันนี้เนี่ย double เนี่ย double big surprise เนี่ย ก็คือทนายกระดูกเหล็ก หนึ่งคนแล้วล่ะอีกหนึ่งคืนเขาเป็นผู้ใหญ่เดี๋ยวคุณก็จะรู้ว่าเป็นใครนะครับมีอะไรถามไหม
ท่านคะแล้วกรณีที่มีคน
เดี๋ยวได้แป๊บหนึ่ง
มีอ่ามีคนต่อสายมาบอกว่าไม่ให้ออกสื่อเนี่ยค่ะเป็นคนในรัฐบาล
รัฐบาลครับ
เป็น ระดับไหน ระดับ
ใหญ่ครับ
อยู่แถวพิษณุโลกไหมครับ
ไม่รู้ครับแต่ว่าผมว่าเป็นเป็นใหญ่ก็แล้วกันบิ๊กโจ๊กบอกว่าผมใหญ่
เป็นตำรวจไหม
เป็นเป็นพลเรือน
เป็นพลเรือนเหรอ
ไม่ใช่ตำรวจครับ
มีตำแหน่ง
มีตำแหน่งครับ
ที่เราบอกว่าเราจะดำเนินคดีกับทางปปชเนี่ยครับเป็นเรื่องของการเลือกดวงดาวดวงหนึ่งหรือเปล่าครับที่เปลี่ยนดาวดวงใหม่อะไรแบบนี้ครับ
คุณดูคุณดูดิว่าไอ ไอเพจผมอะมันมีดอกดาวเรืองอยู่หลายหลายดอกคุณไม่เห็นเหรอ คุณไปดูในปริศนาของภาพสิครับ เด็ดดอก เด็ดดอกไม้ให้ดาวสะเทือน มีมือเข้าไปจับดอกทางตะวันคุณเห็นหรือเปล่ามีกี่ดอก ผมทำอะไรเนี่ยผมเป็นคนผมเป็นคนเขียนนวนิยายไงมีปริศนาภาพหมดแหละครับ ดอกดาวเรืองมันก็ร่วงโรยเป็นเรื่องปกติธรรมดาครับ
พี่อนันต์ชัยคะย้อนไปนิดนึงถอดข้อความออกมาได้ไหมที่เขาต่อสายมาแล้วพูดคุยกับพี่เนี่ยเขาบอกว่ายังไง
เขาบอกว่าให้ท่านสุรเชษฐ์หักพาน นะครับหยุดให้สัมภาษณ์ รวมถึงทนายอนันต์ชัยด้วย นะครับแล้วก็เรื่องนี้ควรจะยุติได้แล้ว ท่านสุรเชษฐ์ก็มาบอกผม นะผมก็บอกว่าหยุดได้ยังไงตามที่ผมให้สัมภาษณ์นั่นแหละครับที่หน้าศาลอาญา ว่าหยุดได้ยังไงครับตอนนี้เราอยู่ในสนามรบ พวกคุณน่ะ ยังรบอยู่เลย เห็นไหมคุณบอกกอดคอกันแต่ มีคนหนึ่งแทงทุกวัน หาเรื่องทุกวันอย่างนี้เขาเรียกว่า สงบเลยครับ คุณยังไม่พ้นเลย คุณยังไม่พ้นจากสนามรบเลย ความเป็นความตายอยู่เท่าทุกวันนี้ยังไม่พ้นนะครับ
พี่อนันต์ชัยครับมองว่าภาพในห้องอาหารนะครับในสถานที่แห่งหนึ่งเป็นละครไหมครับหรือว่าเป็นความจริงนะ
ครับ ครับช่องเจ็ด ช่องสาม ละครน้ำเน่า
มันทำให้มองไม่ไม่เห็นภาพของคนรักกันเลยเหรอคะภาพที่เกิดขึ้นในห้องอาหาร
คืออย่างนี้ครับ คือระหว่าง พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กับต่อศักดิ์เนี่ยเขาไม่ได้มีอะไรกันนะครับ
ค่ะ
เขาไม่ได้มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกัน แล้วการเลือกตั้งครั้งนี้นี่นะครับเป็นการเลือกตั้งผบตร
ค่ะ
ซึ่งแคนดิเดตอาวุโสสูงสุดก็คือท่านรอย
ค่ะ
ส่วนท่านสุรเชษฐ์อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่อยากขึ้นตามกฎหมายใหม่เนี่ยพรบปีพรบตำรวจปีสองห้าหกห้าเนี่ยก็คือรอยครับ ส่วนสุรเชษฐ์อันดับสองอันดับสามสี่เนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะได้ขึ้นถ้าตามกฎหมายใหม่นะที่ก็บอกว่าใช้อาวุโสและใช้ความรู้ความสามารถป้องกันปราบปรามอะไรนะฮะก็ต้องเป็นไปตามนั้นเพราะฉะนั้นท่านสุรเชษฐ์เนี่ยท่านไม่ได้กระสันนะครับกระสันที่จะเป็นผบตรแต่คนเขาคิดกันไปเองจับแพะชนแกะแล้วนำมาทะเลาะกัน ทำแล้วก่อนก่อนที่จะมีการเลือกผบตร ก็มีเหตุการณ์ก็คือว่ามีการค้นบ้านของบิ๊กโจ๊ก กับตำรวจแล้วบอกว่าไม่รู้ก็เขาอยู่หลังสโมสรตำรวจอะทำไมคุณไม่รู้อ่ะ มันเป็นไปได้ยังไงโถ่เอ้ย อ่า มันไม่ใช่ดอกคุณก็ทำเป็น ให้มีมลทินเนี่ยผมถือว่ามีมลทินนะ ให้ทำบิ๊กโจ๊กมีมลทิน
กลุ่มคน กลุ่มคนที่โทรมาเนี่ยครับคาดว่าเบื้องหลังคือบุคคลที่สั่งให้บิ๊กโจ๊กถอยหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
เขามีเหตุผลอะไรครับที่เขาโทรมาเหตุผล
อ้าว ผมลุกทุกวัน คนที่อันตรายสุดคือคุณว่าคนที่อันตรายที่สุด ที่ผู้สื่อข่าวอยากสัมภาษณ์ที่สุด คุณว่าเป็นบิ๊กโจ๊กหรืออนันต์ชัย อนันต์ชัยครับบิ๊กโจ๊กเขาไม่ให้สัมภาษณ์บิ๊กโจ๊กเนี่ยผมไม่สามารถที่ไปสั่งเขาได้นะครับเท่าแต่ผมบอกกับบิ๊กโจ๊กว่าตอนนี้เนี่ยให้หยุดสัมภาษณ์ไปก่อนเพราะการสัมภาษณ์เนี่ยมันอาจจะกระทบกระเทือน กระทบกระเทือนเกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่การงานแล้วมันอาจจะให้คนอื่นเดือดร้อนเช่น นักข่าวเป็นต้น นี่ไอ้นี่คือของจริง มันเห็นอยู่แล้วครับแล้วแล้วจะสัมภาษณ์ทำไมผมถามจะสัมภาษณ์ทำไม มันไม่ประโยชน์หรอกครับ ครับ
การพูดจามามีในมีมาในลักษณะข่มขู่ทนายบ้างไหมฮะถ้าหากว่ายังเดินหน้าที่จะ ยังไงต่อไป
ผมก็บอกเขาไงผมบอกบิ๊กโจ๊กว่า คุณน่ะ มาสั่งห้ามผิดคน อนันต์ชัย ผ่านมรสุมมาแล้วครับ ไม่นั้นสำนักข่าวเดลินิวไม่ได้ให้ฉายาทนายกระดูกเหล็กหรอก ผมเคยผ่านความเป็นความตายมาแล้ว อยู่ในศาลด้วยนะครับเพราะฉะนั้นห้ามผมถึงห้ามยุอะไรยิ่งยุเลยคุณยิ่งห้ามผมยิ่งเอาเลยแล้วการที่คุณห้ามนี่แหละ การที่คุณห้ามในวันนั้นมันจึงมีวันนี้ไง ผมจะบอกให้ถ้าคุณไม่ห้ามผมนะวันนี้ก็จะไม่เกิดพรุ่งนี้มะรืนนี้ก็จะไม่มี การที่คุณมาห้ามผมนี่แหละ วันนี้ถึงมีไงครับ
แล้วเขาให้เหตุผลในการห้ามยังไงอะ
อ้าว มันเสียหายไง มันเสียหายต่อองค์กร มันเสียหายต่อรัฐบาล เขาจึงให้สัมภาษณ์เลยครับ ผมเป็นคนพูดตรง
พี่นันชัยครับการมาเดินทางมาร้องวันนี้กับทางท่านผู้ใหญ่คนเนี้ย ที่เอาผิดเนี่ยคือคนที่โทรมาเลยใช่ไหมครับ
อะไรนะครับ
หรือว่าผู้ใหญ่ที่จะมา